แต่ท่านไปดูดิว่าผมเป็นรองผบ.คนเดียวที่เขาไม่ให้ผมคุมไซเบอร์นะเพราะอะไรครับเพราะผมคือศัตรูตัวฉกาจของเว็บพนันเพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยวผมไปปราบไงถูกไหมครับใช่ไหมครับ แล้วมันเรื่องผิดปกติอยู่ๆไม่ให้ผมคุมไซเบอร์นะครับเพราะอะไรครับเพราะผมรู้เยอะผมจะไปปราบเยอะจับเยอะก็เลยไม่ให้ผมคุมไซเบอร์เอาถามว่าทำไมหน้างานความมั่นคงเนี่ยผมคุมไซเบอร์นะแต่ผมเป็นรองผบ.ตร.คนเดียวที่ไม่ให้ผมคุมไซเบอร์นะเพราะกลัวผมจะไปปราบถูกไหมครับ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการปูพื้นท้องเรื่องนะฮะมาจากเงินเว็บพนัน นะเป็นการโยงเงินเว็บพนันเนี่ยเข้ามาที่ลูกน้องผมทั้ง8คนนะครับนะแล้วก็มีการดำเนินคดีลูกน้องผมทั้ง8คนนะขณะนี้สำนวนเนี่ยก็ส่งสั่งฟ้องแล้วก็ส่งไปยังพนักงานอัยการแล้วการจะสอบสวนเพิ่มเติมได้เนี่ยต้องให้พนักงานอัยการเนี่ยเป็นผู้สั่งสอบเพิ่มเติมเพียงเท่านั้น อันนี้นะครับแต่ว่าในขณะนี้เนี่ย มันก็เกิดปรากฏการณ์ที่มีเช่น มีความเห็นของอัยการ หลุดออกมาบ้างนะมีความเห็นสั่งสอบเพิ่มเติมของอัยการหลุดออกมาบ้างนะมันก็มีการปล่อยเรื่องนี้ออกมาตลอดนะครับนะทีนี้ เราต้องถ้าฟังเรื่องนี้ต้องตั้งจิตให้เป็นกลางว่าไอ้การปล่อยข่าวแบบนี้ถามว่าการปล่อยความลับในสำนวนการสอบสวนออกมานะครับอันนี้หัวหน้าพนักงานสอบสวนเป็นใครคนนั้นต้องรับผิดชอบนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากระบวนการสอบสวน มันเสียหายนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับในส่วนของตำรวจทั้ง8คนเนี่ย ก็ได้ยื่นฟ้องนะครับอาญาทุจริตตั้งแต่พลตำรวจเอกถึง2คนไปถึงคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนทั้งหมดแล้วนะครับนะพร้อมทั้งได้ร้อง ไปยังท่านผบ.ตร.แล้วนะครับเพื่อขอให้เปลี่ยนตัวคณะพนักงานสอบสวน แต่ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันมีการเอาเรื่องเว็บพนันเนี่ยเข้ามาผูกกับลูกน้องผมทั้ง8คนนะครับนะแล้วก็พยายามที่จะโยงมาหาผมนะครับเงินเว็บพนันเนี่ยมันต้องจ่ายให้ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่แต่ลูกน้องผมทั้งหมด8คนเนี่ยไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการปราบเว็บพนันไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการให้คุณให้โทษเว็บพนันเพราะนั้นใครจะมาจ่ายให้ เหมือนผมเองเนี่ย นะผมไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการปราบปรามเว็บพนัน นะครับและผมไม่ได้คุมไอ้กองบัญชาการไซเบอร์ผมไม่ได้คุมศูนย์ปราบปรามออนไลน์นะครับผมคุมอะไรคุมค้ามนุษย์คุมอะไร คือไม่มีใครเอาเงินสตางค์มาจ่ายผมค่าเคลียร์หรอกครับเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้เนี่ยผมก็ต้องเรียนตรงว่าเหมือนกันนะบอกว่าผมให้สตางค์ลูกน้องใช่ไหมครับก็ผมต้องเรียนต่อว่าผมเปรียบเทียบท่านเห็นง่ายๆว่า เหมือนกับผมเนี่ยนะให้ลูกน้องขับรถพาผมไปต่างจังหวัดไปทำงานเนี่ยแล้วผมให้ค่าข้าวลูกน้องเนี่ยแล้วไปตีค่าข้าวว่าเป็นเว็บพนัน เป็นเงินจากออนไลน์ แล้วมันจะได้ที่ไหนถูกไหมครับผมเป็นรองผบ.คนเดียวที่เขาไม่ให้ผมคุมไซเบอร์นะ เพราะอะไรครับเพราะผมคือศัตรูตัวฉกาจของเว็บพนันเพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยวผมไปปราบไงถูกไหมครับใช่ไหมครับ แล้วมันเรื่องผิดปกติอยู่ๆไม่ให้ผมคุมไซเบอร์นะครับเพราะอะไรครับเพราะผมรู้เยอะผมจะไปปราบเยอะจับเยอะก็เลยไม่ให้ผมคุมไซเบอร์เอาถามว่าทำไมหน้างานความมั่นคงเนี่ยผมคุมไซเบอร์นะแต่ผมไปรองผบ.ตร.คนเดียวที่ไม่ให้ผมคุมไซเบอร์นะเพราะกลัวผมจะไปปราบถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นท่านต้องไปดูย้อนหลังนะพูดเยอะไปเดี๋ยวมันจะเสียหายไปมากกว่านี้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องเรียกว่ามันจะไปกันใหญ่แล้วใช่ไหมที่ถามว่าใครพังตำรวจพังเององค์กรพังเละไปหมดถูกไหมครับนะแล้วสังคมประชาชนก็จะเชื่อถือตรงไหนถูกไหมครับนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องเรียกว่าวันนี้ก็เรื่องข้อเท็จจริงก็จะเป็นอยู่อย่างนี้